สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้เราจะมาต่อในเรื่องของชนิดของ pointer กันอีกนิดหน่อยนะครับ ซึ่งคือว่าเอา pointer เนี่ยมันมีทั้ง int float double ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น long เป็นอะไรเยอะแยะนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันใช้งานกันยังไง สมมติว่าผมจะมี character อันหนึ่งซึ่งก็คือว่า ch นะครับ ch ของผมนี้เท่ากับ d นะครับผม แล้วผมก็จะมี int x ของผมให้เท่ากับตัวนี้นะครับผม สามสิบสี่ ผมก็จะมี double ของผมตรงนี้อ่า y ตรงนี้ให้เท่ากับ ห้าจุดหก แบบนี้นะครับผม โอเคครับ ถ้าเราจะมาสร้าง pointer อันหนึ่งก็คือว่าถ้าจะสร้าง pointer ไปหา character เนี่ย ผมจะทำเป็น double แบบนี้ได้ไหมนะครับ double แล้วก็ star p ตรงนี้เท่ากับ address ของ ch แบบนี้นะครับ จะลองรันดูนะครับผม มันก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่า <coughs> pointer เนี่ยมันจะต้องเป็นชนิดเดียวกับข้อมูลที่มันจะไปชี้อยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลา เวลาเราเรียก pointer เนี่ย เวลาเราทำการ dereference เนี่ย มันก็จะเช็คว่าเอ่อจะ dereference ไปเป็นอะไรดีล่ะ จะ dereference ไปเป็น char จะเป็น reference ไปเป็น int หรือว่าจะเป็น dereference ไปเป็น double นะครับผม compiler มันจะไม่รู้ครับ นอกจากคุณจะบอกว่านี่นะ pointer ตรงนี้เป็นชนิดอะไรนะครับ ดังนั้นมันจึงสามารถอบอกได้ว่ามันจะทำการ dereference ยังไงนะครับผมอย่างสมมุติว่าตรงนี้ผมจะบอกว่าตรงนี้มันเป็น character นะ แบบนี้ครับ ผมจะลองรันดู เราก็จะรันผ่านนะครับผม อย่าลืมว่าดังนั้นชนิดมันก็ช่องเดียวกัน ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าสมมติว่าเราจะ print ตัวนี้ก็จะเป็น ถ้าเราทำการ dereference p นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นผมจะลองรันดูก่อนนะครับ ก็จะเราก็จะได้ d นะครับผม แต่ว่าถ้าเราไม่ทำการ dereference นะครับผม เราก็จะได้ d แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ทำไมเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า ch เนี่ย มันเป็นชนิดของ character ใช่ไหม แต่ว่า p เนี่ยมันเป็น pointer ที่ point ไปหา address ของตัวนี้นะครับผม ดังนั้นเวลา cout มันไปเจอ pointer ของ character เนี่ย มันจะอ่านไปจนกว่ามันจะเจอศูนย์นะครับผม หมายความว่ามันจะเจอตัว terminate หรือว่ามันจะเจอตัวนี้นะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้อ่าตัวนี้นะครับผม slash ศูนย์แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัว terminate ตัว null ถ้ามันไม่เจอมันก็จะอ่านไปเรื่อยๆ จนกว่าว่ามันจะเจอศูนย์ที่ไหนในแรมนะครับผม ดังนั้นมันก็พยายามจะ print เห็นไหมครับ มัน print d ออกมาเสร็จ แต่ว่ามันยังไม่เจอตัวศูนย์ มันก็จะเลยอ่า print ตรงนี้มา แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณ dereference มัน มันก็จะรู้ว่า อ๋อ มันเป็น character นะ ดังนั้นมันก็จะ print แค่เฉพาะหนึ่งตัวอักษรเท่านั้นของ character ตรงนี้นะครับผม ในส่วนของ int ก็เช่นกัน ถ้าสมมติว่าคุณจะเอา double ไป point ที่ int ได้ไหมนะครับ นะครับ แล้วตัวนี้ก็คือ p ใช่ไหมครับ เป็นชนิด p เนี่ยเป็น pointer ชนิด double แต่ว่าให้ไป point ที่ x ซึ่ง x เป็นชนิดของ int นะครับ ผมจะลองรันดูจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็จะรันไม่ผ่านเหมือนกัน เพราะว่าเนี่ยครับ มันบอกว่า cannot convert int double initialization นะครับผม ก็คือตรงนี้นะครับผม โอเคครับ เอาเรามาดูในส่วนของเรากันต่อ ตรงนี้นะครับ ดังนั้นถ้าผมต้องการจะสร้าง pointer ที่ point ไปหา int ดังนั้นตัวนี้ของผมก็เป็น int ซะก็จะไม่มีปัญหานะครับ จะลองรันดู เห็นไหมครับ ก็ไม่มีปัญหาง่ายๆใช่ไหมครับผม สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการใช้ pointer นะครับ ทุกครั้งที่คุณประกาศ pointer เนี่ย คุณจะต้องทำการ initialization มันเลยนะครับผม ซึ่งถ้าคุณไม่ทำการ initialization มันเลยเนี่ย มันจะอันตรายมากนะครับผม เพราะว่าคุณดูในรูปตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า คุณสร้าง pointer มาอันนึงนะครับผม แต่ว่าตัวนี้มันไม่รับประกันว่ามันจะ point ไปที่ไหนนะครับผม มันอาจจะ point ไปในส่วนไหนก็ได้ของโปรแกรม สมมุติว่าตรงนี้มันไม่มีเราไม่ได้สร้าง int มาไว้ใช่ไหมครับผม สมมติว่าตรงนี้เป็นไฟล์เกี่ยวกับการเงินของคุณ เป็นไฟล์เกี่ยวกับข้อมูลในการเรียนของคุณ เป็นไฟล์รายงานของคุณ แล้วถ้าคุณสร้าง pointer เกิดอยู่ๆมัน point มาที่มันชี้มาที่ตรงนี้ แล้วคุณทำการ dereference แล้วคุณไปตั้งค่ามันใหม่นะครับ มันก็จะไฟล์ตัวนี้ก็จะเสียหายทันทีเลยนะครับผมมีหมายความยังไงผมก็จะโชว์ให้คุณดูครับ หมายความว่าอย่างนี้ สมมติว่าเราสร้าง pointer มาอันนึงนะครับที่เป็น int นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ทำการตั้งค่า ผมจะลองทำการ dereference p ดูนะครับ ผมจะลองทำดู เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นศูนย์ อันนี้อาจจะเป็น compiler implementation นะครับ ถ้าเราไม่ทำการตั้งค่า มันอาจจะบอกว่านี่นะให้ point ไปที่ null นะ ซึ่งเรามันอยู่ที่ศูนย์ประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่ว่า compiler แต่ว่าเราจะไม่วางใจอะไรใด ๆ ทั้งนั้น ถ้าเราไม่ได้ทำการตั้งค่ามันเนี่ย คุณก็ไม่สมควรใช้นะครับ อย่างสมมุติว่า ตรงนี้คุณไม่ได้ตั้งค่าใช่ไหม แล้วคุณมาทำการเปลี่ยนค่าที่อยู่ในไหนก็ไม่รู้ star p บวก สี่สิบห้า แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่อันตรายมากครับ ซึ่งผมก็จะไม่รันนะครับผม ตรงนี้ก็หมายความว่าสมมติว่าตรงนี้มัน point มาที่ตรงนี้ เกิดว่าตรงเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่เก็บเลขบัญชีของผมอยู่ใช่ไหมครับ แล้วเราทำการ dereference เสร็จโดย โดยเราไปเปลี่ยนตรงนั้น ดังนั้นเลขบัญชีในตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนนะครับผม ซึ่งอันตรายเช่นกัน ดังนั้นวิธีใช้คุณก็ต้องใช้แบบนี้ แต่ว่าถ้าคุณจะ p ตรงนี้ให้เท่ากับ address ของ x ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับผม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าคุณกำหนดให้มันเนี่ยไปเท่ากับ address ของ x ใช่ไหมครับ ดังนั้นผมจะลองรันดูก็จะได้ สามสิบสี่ นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเอา dereference p เนี่ย ซึ่งก็หมายถึงว่าการไปใช้ข้อมูลของ x ใช่ไหมครับผม บวกกับบวกกับ หนึ่ง ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็น สามสิบห้า นะครับ จะลองรันดู เห็นไหมครับ อ้าว แป๊บหนึ่ง star p บวกหนึ่งอ๋อ star p ต้องเท่ากับ star p บวกหนึ่งนะครับผม ก็หมายความว่า star p เท่ากับ star p บวกหนึ่งก็หมายความว่า r สามสิบสี่ เท่ากับ สามสิบสี่บวกหนึ่งก็คือ สามสิบห้า ดังนั้น มันก็เอา สามสิบห้า ตรงนี้มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับผม ซึ่งคือ สามสิบห้า จะลองรันดู เห็นไหมครับ เราก็จะได้ สามสิบห้า แล้วก็เหมือนกัน ถ้าคุณทำการ dereference คุณจะใช้ตรงนี้ก็ได้ ก็คือว่า สามสิบสี่ ใช่ไหม เอามาลบกับ สามอ่า สามสิบห้า เราก็จะได้ลบหนึ่งใช่ไหมครับผม จะลองรันดู เห็นไหมครับ เราก็จะได้ลบหนึ่งง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ถ้าคุณต้องการเข้าถึง address คุณก็แค่ใช้ชื่อ pointer ธรรมดา แต่ว่าถ้าคุณต้องการเข้าถึงข้อมูล คุณก็ทำการ dereference มันซะ เอาละครับ มีอะไรต่อ มาถึงตรงนี้ขอดูเวลาก่อน หก นาทีครับ ไม่ยาวเกินไป โอเคครับ ถ้าคุณต้องการสร้าง pointer ที่เก็บ address ของ pointer เอาละสิครับ คุณจะต้องทำยังไง เพราะว่า pointer เนี่ยที่คุณสร้างมาเนี่ย มันก็เป็นชนิด มันก็เก็บไว้ในที่แรมเหมือนกันใช่ไหม มันไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าคุณจะสร้าง pointer มาแล้ว มันจะเก็บ pointer ไปไว้ในที่อื่น ในที่ลำโพงของคุณ ไว้ที่เมาส์ ไว้ที่คีย์บอร์ด ไม่ใช่นะครับผม พอเราสร้าง pointer มาเนี่ย pointer มันก็ต้องเก็บไว้ในที่แรมเช่นเดียวกัน แต่ว่าชนิดอะไรล่ะที่มันจะสามารถเก็บ address ของ pointer ได้ เพราะว่า pointer เนี่ยมันไม่ใช่ชนิด int มันไม่ใช่ char มันไม่ใช่ double นะครับผม คุณคุณลองคุณลองรันตรงนี้ดูนะครับ ผมหมายความว่ายังไง ก็คือว่า cout แบบนี้ครับ size of p นะครับผม ซึ่ง p ตรงเนี้ยมันเป็น pointer ชนิด int ใช่ไหมครับ ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ ก็คือ สี่ แต่ว่าถ้าตรงนี้เราไม่เป็น int เราเป็น char ใช่ไหมครับ มันก็ยังเป็น สี่ เหมือนเดิม แล้วถ้าตรงนี้เราเป็น double นะครับ จะลองรันดู มันก็ยังเป็น สี่ เช่นเดียวกัน ทั้งทั้งที่ size of double เนี่ยมันเป็น แปด แบบนี้ใช่ไหมครับผม ทั้งที่ size of double เป็น แปด แต่ว่า pointer ที่เป็นชนิด double เนี่ยมันเป็น สี่ทำไมล่ะ ใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่า pointer เนี่ยมันเป็น data type ชนิดพิเศษนะครับผม มันไม่ใช่ int มันไม่ใช่ char มันไม่ใช่ double นะครับผม มันไม่ใช่ long ไม่ใช่อะไรนะ มันเป็นชนิดของมันเอง ดังนั้นถ้าคุณจะสร้าง pointer ที่ point ไปหา address ของ p เนี่ย คุณจะต้องทำยังไงนะครับผม อย่างในที่นี้ p ของผมให้เท่ากับ address ของ y นะครับผม เพราะว่า y ของเราเป็น double ใช่ไหมโอเคครับ ถ้าผมจะมี double อีกอันนึงนะครับ ซึ่งก็คือว่า star q เนี่ย ให้เท่ากับ address ของ p แบบนี้ ผมจะลองรันดูนะครับ มันก็จะรันไม่ผ่านนะครับทำไมมันรันไม่ผ่าน เพราะว่าคุณสังเกตดูว่า address ของ p เนี่ย อืมก็มันก็คือ address ที่อยู่ใน RAM และตรงนี้มันก็คือชนิด pointer ที่เป็น point double เหมือนกัน แต่ว่าตรงเนี้ยคุณมาดูตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้มันเป็น double นะครับผม pointer ชนิด double เนี่ย มันจะ point ได้เฉพาะที่เป็น double เท่านั้น ซึ่งตัวนี้มันเป็น double มันก็ point ตรงนี้ครับ แต่ว่า pointer เนี่ย มันไม่ใช่ชนิด type double นะครับ pointer มันเป็นอีกอย่างหนึ่งประมาณนี้แบบนี้นะครับ สมมติว่าผมจะไม่มีตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ของผมเป็น pointer แบบนี้นะครับผม มันมาอยู่ตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้มันจะต้องไม่ใช่ double ละใช่ไหมครับ ถ้ามันเป็น double ก็คือว่ามันจะ point ได้เฉพาะ double ถ้ามันเป็น int มันก็จะ point point ได้ในเฉพาะของ int ตรงนี้นะครับผม แต่ว่ามันจะต้องเป็นชนิด double เท่านั้น มันถึงจะ point ไปที่ double มันถึงจะ point ไปที่ pointer ที่เป็น double ได้ ดังนั้นวิธีการทำก็คือว่า ตรงเนี้ย มันเป็น q แล้วใช่ไหม q เนี่ย มันเป็นชื่อของ pointer q เนี่ยนะครับ ก็คือ star q เนี่ย มันคือ pointer ใช่ไหมครับ pointer ของ double เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการให้ q เนี่ย มันเป็น pointer ของ pointer อีกทีนึง ซึ่งคุณรู้แล้วว่าวิธีการสร้าง pointer ก็ทำแบบนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นคุณก็จะต้องมี star อีกตัวหนึ่งนะครับผม ดังนั้นถ้าผมจะรันตรงนี้ ผมก็จะรันผ่านนะครับผม ก็หมายความว่า q เนี่ยเท่ากับ address ของ p ดังนั้นถ้าสมมติว่าผม print print q นะครับผม ผมก็จะได้ address ของ p ดังนั้นมันก็จะต้องเท่ากับอันข้างล่าง address ของ p ก็คือ p เฉยๆ แบบนี้นะครับผมก็คือใส่ address of operator แล้วตัวนี้ก็เป็น p ผมจะลองรันดูนะครับ อ่าแป๊บนึงนะครับ อ่าผิดตรงไหน นี่ครับ n line l ลืมตัว l นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็น เห็นไหมครับ มันเหมือนกันหมดเลย มันเท่ากัน ก็คือว่า q เนี่ย มันเก็บ address ของ p ซึ่งถ้าเราจะเข้าถึง address ของ p เราก็ใช้ address of operator แต่ว่าถ้าผมทำการ dereference q ผมก็จะได้ค่าของ p ใช่ไหมครับผม ซึ่งค่าของ p อ่ะ มันก็คือ p นะครับผม แล้ว p เนี่ย p เฉยๆ มันก็คือ address ของ x อ่า address ของ y ใช่ไหมครับผม ดังนั้นผมก็จะ print address ของ y นะครับผม ซึ่งสามบรรทัดนี้มันก็จะต้องเท่ากันใช่ไหมครับ คุณเข้าใจใช่ไหมครับ ตามทันใช่ไหมครับ ก็คือว่า Q เนี่ยนะ มันเป็น pointer ของ pointer ซึ่ง point ไปที่อ่าซึ่ง point ไปที่ address ของ pointer p นะครับผม ดังนั้นถ้าเราทำการ dereference q มันก็จะไม่ใช่ address ของ p ละ แต่ว่ามันเป็นค่าของ p นะครับ ค่าของ p ก็คือถ้าเราจะเอาค่าของ p ก็แค่ print p เฉยๆ นะครับผม ซึ่งค่าของ p เนี่ย ตอนตอนนี้ค่าของ p มันคืออะไร ค่าของ p มันก็คือ address ของ y ถูกไหมครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็น address ของ y ถ้าผมจะลองรันดู ตรงนี้มันก็จะเท่ากันหมด เห็นไหมครับ มันก็จะเท่ากันหมดเลยอย่างที่เราคิดไว้ แล้วถ้าผมต้องการจะ print ค่าของ y ผมก็แค่ print y เฉยๆ ใช่ไหม ดังนั้นถ้าผมจะเข้าถึงค่าของ y โดย p ผมก็จะต้องทำการ dereference p นะครับผม แล้วถ้าผมจะเข้าถึงค่าของค่าของ p อีกทีนึง โดย q เนี่ยผมก็ต้องทำการ dereference มันอีกทีนึงนะครับผม ผมจะลองรันดูนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้ ห้าจุดหก เหมือนกันหมดนะครับ เพราะค่าของ y เท่ากับ ห้าจุดหก เห็นไหมครับผม ง่ายไหมครับ ดังนั้นถ้าคุณต้องการสร้าง pointer สาม ชั้นนะครับ ก็มี double นะครับ ซึ่งเป็นชนิดของ double เนี่ย คุณจะให้มันเท่ากับ address ของ q ใช่ไหมครับ แต่ว่าคุณจะรู้ว่า ตรงนี้ให้เป็นอะไรดีครับ ตรงนี้ให้เป็น z ดีกว่านะครับผม z เนี่ย คุณจะให้มันเป็น pointer ที่ point ไปหา address ของ q คุณรู้ว่า q เนี่ย มันก็คือ pointer ที่ point ไปหา pointer อีกทีนึงนะครับผม ดังนั้น ถ้าผมต้องการสร้าง pointer ผมรู้แล้วว่าผมจะต้องใส่ star โอเคครับ star แน่นอน แต่ว่า pointer ตรงเนี้ยมัน point ไปหา double ซึ่งไม่ใช่ q ไม่ใช่ double แต่ว่า เอ่อ q มันเป็น double สองชั้นนะครับผมเออไม่ใช่ครับ q มันเป็น pointer ของ pointer อีกทีนึงดังนั้นผมก็ใส่ตรงนี้ สอง อันนะครับผม คุณจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ ก็คือว่า อ่า ถ้ามี star หนึ่ง หนึ่งอันเนี่ย มันก็จะ point ไปที่ double นะครับผม ถ้ามี star ถ้ามี star สองอันเนี่ย มันก็จะ point ไปที่ที่เป็น double star ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับผม แล้วถ้ามันมี star สามอันเนี่ย มันก็คือ ไอตัวเนี้ยมันจะ point ไปที่ double ที่มันมีสอง star ได้ ซึ่งตัวนี้มันก็คือ q ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือ q ดังนั้นก็ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม ดังนั้นถ้าผมจะลอง print ตรงนี้ดู z ดูนะครับ end line ซะ ถ้าผมต้องการให้ z เนี่ย จะลองรันดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะรันผ่าน z ก็คือ address ของ q แต่ว่าถ้าเราจะทำการ เข้าหา y เนี่ย ก็คือ z เท่ากับ address ของ q นะ dereference ทีนึงก็ได้ก็ได้ value ของ q ใช่ไหมครับ ซึ่ง value ของ q ก็คือ address ของ p นะครับ แล้ว dereference กันอีกทีนึงก็คือ address ของ p ก็คือ dereference ของมันก็คืออ่า ก็คือ address ของ y นะครับผม เห็นไหมครับ dereference มัน address ของ p dereference ก็คือ address ของ y แล้วก็ dereference อีกทีนึงก็จะได้ตรงนี้ ดังนั้นเราก็จะทำการ dereference ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแบบนี้นะครับผม ดังนั้นเราก็จะได้ละ จะลองรันดูนะครับผม เห็นไหมครับ เราก็ได้ ห้าจุดหก โอเคครับผม ถ้าคุณ dereference เกินแล้วครับ จะเกิดอะไรขึ้น <laughs> แบบนี้ครับ dereference มันนะครับผม มันก็จะไม่ได้นะครับผม โอเคครับ การทำแบบนี้เรียกว่า multiple direction นะครับผม ก็หมายความว่ามันมันมัน point แบบ indirect นะครับ point ไปที่นี่ไม่พอ point ไปที่นี่อีก point ไปที่นี่อีก โอเคครับ คุณลองไปเล่นดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม